สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเก๋นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในหมวดคณิตศาสตร์กันค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้เกมนำมาค่ะ ซึ่งครูเก๋ก็ได้ให้เด็กๆได้เรียนรู้จำนวนที่มีมากกว่า 30 ขึ้นไปนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆเราก็จะเปลี่ยนค่ะวันนี้เราจะนำจำนวนที่หลัก 10 เท่ากับ 30 มานะคะเด็กๆเรามาตั้งค่าจำนวนกันค่ะครูเก๋ให้เด็กๆนำจำนวน 31 ค่ะ 31 มานะคะ มาดูหลักกันค่ะ 31 มีเลขอะไรคะ เลข 3 กับเลข 1 นะคะ นี่คือหลัก 10 ค่ะ 1 10 2 10 30 30 กับ 1 หน่วยนะคะ 30 กับ 1 หน่วยนะคะ เราก็อ่านค่าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 31 ค่ะเด็กๆ 31 ต่อไปค่ะครูเก๋ให้เด็กๆนำจำนวนคละจำนวนนะคะลูก 33 ค่ะเด็กๆ 33 33 มีเลขอะไรคะ 3 กับ 3 นั่นเองค่ะ มี 3 เป็นหลัก 10 1 10 2 10 30แล้วก็มี 3 เป็นหลักหน่วยค่ะ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วยค่ะนะคะ เราก็อ่านค่าได้เท่ากับ 33 นะคะ ต่อไปขออีกหนึ่งจำนวนค่ะเด็กๆ เอา 38 นะคะ 38 ก็มีเลข 3 เป็นหลัก 10 1 10 2 10 30แล้วก็มีอะไรคะ 8 เป็นหลักหน่วยค่ะ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วย 7 หน่วย และ 8 หน่วยค่ะเด็กๆนะคะ เท่ากับ 38 ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ การนำมาจากจำนวนที่มากกว่า 30 นะคะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆก็นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ